ดีค่ะสวัสดียามเช้าๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามน้องขวัญด้วยนะคะ จ้าขวัญจ้าแล้วขวัญจ้าจ้าแม่ เอฟ ซี ก่อนแล้วลูกจ้าก่อน จ้าก่อนแล้ว จ้าก่อนแล้ว อ่าสวัสดียามเช้าค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ขานี้จากวังทะลุนะคะ จากวังทะลุของเนาะหลักกกหลักที่น้องขวัญมัดไว้นะคะช่วงมา ลงมาวังทะลุนะคะ อีกมุมหนึ่งของน้องขวัญอยู่นะคะ ลงมาปุ๊บก็จะอยู่จุดนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่จุดนี้เลยนะคะ น้องขวัญก็เล่นแล้วนะคะควานไปทำ ผลไม้นะคะ ไปทำผลไม้อาหาร อยู่ที่ แคมป์ของควานจอยนะคะ อันนี้ก็น้องขวัญก็ ทำท่าจะร้อนแล้วนะคะเล่นน้ำลายแล้วนะคะ ร้อนเลยนะคะ หวัดดีจ้าลูก เห็นใครก็หวัดดีหมดนะคะ เผื่อจะได้กิน นี่แม่ควานก็มาแอบถ่ายน้องขวัญนะคะ พอดีเอาอ้อยมาให้น้องขวัญนะคะ เอาอ้อย เอาอ้อยมาฝากนะคะมาฝากน้องขวัญนะคะแม่ควานนะคะ ขวัญจ๋า นะลูกหิวเหรอกินวะ ลูกควานยังไปทำอาหารอยู่นะคะ ร้อนไหมครับ นั่น น้องขวัญมาอยู่เฉยแล้วนะคะ เดินตามแม่ควานมาแล้ว แม่ควานถ่ายรูปใกล้ไม่ได้นะคะ กินเลยลูก นั่นก็น้องแอนนะคะ น้องแอนก็เริ่มเล่นต้นไม้แล้วนะคะ น้องแอนเริ่มเล่นต้นไม้แล้ว โยนไปโยนมาแล้วนะโอ้โห แอนเล่นอะไร น้องแอน เล่นแล้วนะคะเล่นแล้วดึงแล้วควานไม่อยู่ ควานไปทำอาหารนะคะน้องแอนดึงต้นไม้มาแล้ว น้องแอนดึงแล้วนะคะดึงของมากินแล้ว นี่เรามาดูนี่ก็วันนิสานะคะ วันนิสาเดี๋ยวไปดูวันนิสาแล้วไปดูคุณยายคุณยายจะทำยังไงเนาะคุณยาย นี่นี่วันนิสานะคะ วันนี้ร้อนจัดเลยนะคะ ร้อนจัดเลยนะคะวันนี้ นี่ร้อนมากเลย วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์วันหยุดของช้างนะคะมีวันหยุดสองวัน นี่มาดูคุณยายกันนะคะ ยาย โอ้ยายไม่ร้อนหรอกยายมี เต็นท์อย่างดีเลย ยาย ยายไม่สนนะคะ คุณยายไม่สนเลย กินเอากินเอานะคะ ยาย ยายน้ำตาไหล <laughs> ควานไปไหนยายไปทำอ้อยบ่ทำผลไม้บ่ ยายทำตาปริบๆเหมือนฟังจะรู้เรื่องนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของวังทะลุนะคะ อันนี้ที่ของยายนะคะวันนี้น้องขวัญไม่ได้อยู่กับยายนะคะร้อน ถ้าวันไหนฝนตกน้องขวัญก็จะมาอยู่กับคุณยาย น้องขวัญก็อยู่จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ คุณยายไม่สนนะคะคุณยายกินเอากินเอานะคะ ควานก็พากันไปทำ ผลไม้หมดนะคะ ค่ะ เหลือแต่ช้างมัดไว้โล่งๆควานหายควานหมดเลย คุณยาย ไปนะยาย แม่ควานจะไปหาน้องขวัญก่อนนะยาย ถ้าวันไหนฝนตกยายให้น้องให้น้องขวัญมาอยู่ด้วยนะให้หลานขวัญมาอยู่ด้วย วันนี้ หลานขวัญอยู่ที่นั่นแหละ เพราะว่ามันไม่แฉะ และวันไหนฝน หลานขวัญจะมาอยู่ด้วย นี่นะคะ วันนี้แดดจัดเลยนะคะ ดูมาน้องขวัญนะคะ น้องขวัญมองหา ควานแล้วควานไม่อยู่นะคะ ควาน <laughs> มือก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ อันนี้รถรถใสรถใสพวงมอไซค์นะคะ มอไซค์ลากเอามาเข็นอาหารมาให้ น้องช้างอยู่วังทะลุนะคะ นี่ก็รถพ่วงนะคะ
โอ้
รถน้องแอนน้องแอนคว้างคว้างแม่ควานแล้ว <laughs> น้องน้องแอนถนัดมากเลยนะคะ
ย น้องแอนนี่ชอบโยนโอ้ย
เรื่องโยนน้องแอนถนัดมากเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยหนอ
แอน
อยู่ใกล้ไม่ได้
คว้างของทิ้งหมดเลยนะ
อยู่ใกล้ไม่ได้เลยนั่น
ไหนดูน้องขวัญสิ น้องขวัญเรียนแบบเหมือนพี่พี่แอนไหม น้องขวัญ ร้อนไหมลูก เออ แอนโยนหมดเลยย่า <laughs> โยนย่าช้างทิ้งหมดเลย ไหนน้องขวัญล่ะน้องขวัญ โอ้หนูอยู่สุดเขาเลยนะลูก ตาก็ไหลไหนดูตาสิ โอ้ยโอ้ย ไหนดูดูรูรูรูสิ เนี่ยเป็นรูนะคะ เป็นแผลของน้องขวัญนะคะนี่ตรงที่ออกหนองนะคะ
ไหนตรงไหน
เนี่ยน้องเขาจะออกประจำเลย
เขาเป็นอะไรถึงมีหนอง
บวมมาตั้งแต่เกิดเลยรูน้อง นี่ออกแล้ว อืมตีเอาน้องน้องอย่าออกน้องอย่าออกเออ ต้องล้างแผลทุกวัน เทศบาล กินวะลูก ร้อนนะคะวันนี้ร้อนนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขา ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนยามเช้าช่วงเย็นสงสัยฝนจะตก
ไอ้ลงไหลแม่สายไหล เมื่อเราในกระโบเรื่องกูเยอะกูเยอะโอ้ย ลบลอง
หนูกินวะลูก ไปด้านโน้นก็มีน้ำมูลนะคะ ขวัญ ขวัญมานี่จ้าแล้วขวัญขวัญจ้าเร็ว จ้าแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว จ้าหน่อยเร็วลูก จ้าหน่อยเร็ว จ้าเร็วลูก จ้าเร็ว
น้องขวัญสวัสดีค่ะเนาะ
จ้าเร็วลูกจ้าเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีเร็ว
เนี่ยน้องขวัญมานี่ฮ่าฮ่าฮ่า
นู่นนู่นไปสวัสดีทางด้านนู้นเร็ว
กล้วยฮ่ากล้วยฮ่า
เร็ว
สวัสดีค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเลยลูก
น้องขวัญ
รอรอรอไปกินอาหารนะคะ
สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย
น้องขวัญหันหลังมาแล้วนะคะ จะเอาหางปัดแม่ควานนะคะ
ค่ะ
ดูสิน้องขวัญ
ท่านนะคะ
ทำท่าอย่าแล้วนะปัดมาแล้วนะคะมาแล้วอ๊บ
ช่องแม่รถถังนะคะ
นั่งแล้วนั่งแล้ว
น้องขวัญจะทำอะไรล่ะลูก
น้องขวัญเหนื่อย ยืนทั้งวัน ยังไม่ได้ทั้งวันในรอบเช้าก็จะเหนื่อยแล้ว
คุณแม่หรือเปล่าคะน้องขวัญอ้อนคุณแม่หรือเปล่า
ตอนแม่อยากให้แม่จับหางบ่ไหนสิแม่จับหน่อยสิลูก ไหนจับดูหน่อยสิไหน นี่ นี่นี่หางช้างนะคะหางของน้องขวัญนะคะสวยมากเลยนะคะ หางนางยาวมากเลยค่ะสวย จ้าได้ละสวัสดีเลย
น้องขวัญยืนทำท่าอะไรคะน่ะน้องขวัญ
เดินตามแม่ควานมาแล้วนะคะ ตามควานมาแล้วนะคะ อันนี้ที่จุดของน้องขวัญอยู่วังทะลุนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ จ้าแล้วขวัญจ้าแล้วจ้าแม่แม่ เอฟ ซี แล้ว จ้าหน่อยแล้วเสียง จ้าแล้วเสียง จ้าแล้ว จ้าแล้วละจ้าก่อนจ้าแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว จ้าแล้วเสียงจ้าเร็ว จ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยเร็วจ้าสวยเลยจ้าเร็วจ้าแม่ก่อนเร็วจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว จ้าเร็ว จ้าเร็วเสียงเสียงเสียงก่อนลูกเสียงแม่ก่อน เสียงหาแม่แม่ก่อนเร็ว นางไม่ยอมทำเลยนะคะ ไม่ยอมทำเลย ไม่ยอมทำเลยนะคะ ไงก็ฝากด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ช่วยไลค์กดไลค์กดติดตามช่องน้องขวัญด้วยนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ